ครับที่บ้านหลังนี้ก็เป็นอีกหลังหนึ่งนะครับที่ท่านเจ้าของบ้านนะครับได้จัดเป็นบริการโฮมสเตย์นะครับ ท่านครับที่นี่บรรยากาศสุดยอดจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท้องทุ่งนาและก็ภูเขา นะครับสวยงามมากครับโดยเฉพาะ ในช่วงตอนเย็นนะครับพระอาทิตย์ตกดินนะฮะที่นี่สุดยอดจริงๆนะครับเหมาะสำหรับเป็นที่พักสำหรับนักท่องเที่ยวแล้วก็แขกนะฮะที่มาเยี่ยมบ้านฮวกนะครับหรือแขกที่มาจากภูชีฟ้าหรือว่าจะไปภูชีฟ้านะฮะก็สามารถที่จะมาใช้บริการที่นี่นะครับของบ้านคุณพี่ฉลาดณเชียงใหม่นะครับบ้านเลขที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าหมู่ที่สามนะฮะได้จัดเป็นโฮมสเตย์บริการสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะมาพักผ่อน แล้วก็มาพักนะครับพักค้างที่นี่นะฮะที่นี่สวยงามมากครับมีสระน้ำนะครับมีศาลากลางน้ำแล้วก็มีภูเขาให้ชมมีพระอาทิตย์รับเหลี่ยมเขาแล้วก็มีท้องทุ่งนา ที่กว้างแล้วก็ตกปลาได้ด้วยนะครับเชิญไปเที่ยวกันหน่อยนะครับ
只草海钓，高几三月，波正要到沿路头路，故意冷死。
สวัสดีเจ้า ข้าเจ้าชื่อชลา ณ เชียงใหม่นะเจ้า เป็นกลุ่มแม่บ้านบ้านฮวก ตอนนี้ก็คือเอ่อทางพ่อหลวงเปิ้นได้เสนอโครงการ เอ่อหมู่บ้านโฮมสเตย์นะเจ้า ข้าเจ้าก็เลยเริ่มเป็นโครงการแรกที่ทำนะเจ้า ตอนนี้ก็คือเอ่อมีบ้านอยู่สองหลังนะเจ้าที่พร้อมที่จะให้เอ่อแขกที่มาพักนะเจ้า ก็ ก็มี เอ่อบ่อตกปลา มีศาลากลางน้ำ แล้วก็มีทุ่งนา เอ่อนักท่องเที่ยวที่เปิ้นอยากจะมาเยี่ยมชม เอ่อเขาเจ้าก็มีอ่าไอ้โคกมองนะเจ้าที่จะให้นักท่องเที่ยวได้แบบ เอ่อสมัยโบราณนะเจ้าที่เปิ้นตำมองกันนะคะ อ่าตอนนี้นะคะ บ้านเจ้านี่ก็มีบ้านอยู่สองหลังนะเจ้า ก็เป็นแบบรูปแบบของโฮมสเตย์นะเจ้า หลังหนึ่งก็พักได้ประมาณหกคนนะเจ้า แขกพักก็ประมาณสิบกว่าคนนี่ได้นะเจ้า เจ้าเอ่อบ้านข้าเจ้าก็มีที่พักแล้วเนาะตอนนี้ก็คือมีทางผ่านที่นักท่องเที่ยวสามารถผ่านได้ก็คือไปเที่ยวภูชี้ฟ้า แล้วก็มาที่น้ำตกโป่งผา สามารถติดต่อจองที่พักได้ตามเบอร์โทรนะเจ้า ศูนย์ แปด เก้า ห้า ห้า แปด สอง สี่ ห้า หนึ่ง นะเจ้า
อย่าลืมนะครับมาเที่ยวบ้านฮวกนะครับ มาเที่ยว ตลาดนัดชายแดนไทยลาวทุกวันที่ สิบวันที่ สามสิบ นะครับ แล้วก็มาชมสินค้าโอท็อปผ้าทอหรือชื่อของพี่น้องชาวภูซาง ของบ้านฮวกนะครับ เที่ยวจุดผ่อนปลนชายแดนไทยลาว แล้วก็น้ำตกห้วยโป่งผา น้ำตกอุ่นภูซางแห่งเดียวในประเทศไทยนะและสามารถเชื่อมต่อไปยังภูชีฟ้าได้นะครับ และก็สามารถเชื่อมต่อไปการท่องเที่ยวที่อำเภอภูซางนะครับอำเภอเทิงเชียงรายนะครับ และจังหวัดน่านนะครับ มาเลยครับ และก็อย่าลืมนะครับ มาพักที่โฮมสเตย์ของคุณพี่ฉลาด อานะ เชียงใหม่นะครับ ที่บ้านฮวกนะครับ บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ติดต่อที่เบอร์โทรนี้นะครับ ก็ที่นี่สุดยอดจริงๆครับ ธรรมชาติครับ
Tu sa cho có nhỏ qua kê sa nhỏ trên đời có ý sa sẽ lú xia bùa ca.